วนชวนใจ
นอน
อยากให้เจอผู้ใหญ่เทพมากเลยเนี่ยผู้ใหญ่เทพทั้งวันดูไอ้ท็อปที่ถึงเอ๊ะพี่ท็อปฮะคิดดูดิแรงไม่แรงอะ
กองเชียร์เลย
เต้นเอากล้วยเหี่ยวเลยอะฮะ มีเพลงไหมวะน่ะ ดูที่ว่าเมื่อเรือทั้งคู่หัวเรือเสมอกันแล้วเป็นไงทีมงาน
ว่าแล้วโดนเชียร์ได้สามสี่คนเนี่ย
ลุงเทียมเจ้าบุรี คำละหัวคำละไทยต้องอย่างนั้นแต่สามคนนี้ไม่เคยคำคอใคร ถ้าคำคอใครตายตั้งแต่สามขวบนะครับไม่ได้มารับใช้หลวงพ่อดอกแล้วครับดูเจ๊เขียนส้มเป็นเกงเขียว นางไม่ชอบจะผลักแก้ลงกะหรี่ ใจนะเป็นตรงข้ามระบบสนาม นายกตรงนี้ก็เป็นฝั่งโน้น สนามหลวงพ่อดอกก็เป็นฝั่งโน้น
ตกข่าว
แต่ ฝั่งนี้แล้วก็
ตกคลอง
คือตอนนี้ทีมเอเเข้า นิ่งแล้ว ออกมา แล้วเดี๋ยวทันใจไว้ทันตาไม่ถึงกับการรอคอยเหลือตอนที่ภายใน ผู้กันจะถึงเรียกว่าคนระเบิดเขาเขากระท่อมนี่ก็ไม่มีใครยอมใครด้วยร่องน้ำได้ตายไม่ตายเหลือมีสาวสวยพัทยาร่องน้ำได้ตายกันตั้งสองแสนโอ้โหผู้ใหญ่อัดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อัดไปหมดนี่ไอ้ลิงมาไอ้ลิงมาภาษาพันจะมีคนหรือไม่คนร่องน้ำมันหนีด้วย พอดูที่ว่าทีมงานสองพันเอกชัยคงเจริญร่วมด้วยกับทีมงานบ้านวัดที่เอาแล้วในขณะนี้ที่นั่งเรือสาวสวยสาวสวยภรรยาที่อยู่ร่องน้ำแดงส่วนกันส่งแสงนั่นส่งแสงที่นั่งทัพโอทัพโอและตรวจหาแล้วครับกดสะพานสีแดงแสงออกมาดูที่ว่าสาวสวยภรรยาสาวสวยภรรยาสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรตามลงมาอย่างไม่ตามดูดูที่ว่าจะตามทันหรือไม่ทันไม่ทันดูด้วยสายตาเขาบอกว่าร่องน้ำแดงเรือนี้ไม่ธรรมดาสาวสวยภรรยาก็ร่วมรวมทีมงานร่วมแรงสาวไทยไทยร่วมกับเด็กลงยิงไว้ร่วมรวมกันมาแต่ว่าเธอไหนไม่เจอเฮ้ยจันทร์ส่องแสงจันทร์ส่องแสงเริ่มเลยบายที่แรงแสงมาเริ่มคุมจังหวะเริ่มก็คุมคุมเริ่มคุมจังหวะได้เปรียบต้องเอา ไอ้อย่างนี้ผู้ใหญ่ยงก็เริ่มไปได้เพราะว่าจันทร์ส่องแสงนั้นหิ้วมาดูที่ว่าสองของเอกชัยคงเจริญครับพี่ชัยแสงสีที่เคยลงน้องลงและแล้วเที่ยวนี้เลยดีในหัวอุดมขอสอนให้อายุพ่อก็เลยนานทีเรือไม่ธรรมดาสักโอเรือตำรวจงานรถคันส่องแสงกำลังไหวผู้ใหญ่จุกก็ค่อยกดไปพายปล่อยเรือไหลเข้าเส้น ชัยกรรมการยกธงตัดสินให้ร่องน้ำน้ำเงินครับจันทร์ส่องแสงผู้ใหญ่จุกผู้ใหญ่อัด
เอ๊ะฝั่งโน้นจะชนะเยอะนะ
จันทร์ส่องแสงผู้ใหญ่จุกผู้ใหญ่อัดเป็นเรือชนะครับ
กินได้เปรียบหรือเปล่าวะ ก็ดูกลับสายน้ำดูที
ไม่ต้องชื่นชมคนปล่อยเรือชุดนี้ครับครับพอเรือถึงเส้นชัยเรือคู่นี้ก็เข้าเทียบคุณแล้วเดี๋ยวทันใดไว้ทันตาบอกไม่ได้ว่าเป็นเอกอัครเอกลักษณ์คนตลอดสวัสดีคุณเอิร์เลยไม่เป็นมาลงแม่เลยอะไรในอารมณ์ถูกต้อง
แดงสิงห์ลำนางมีนามสกุลข้าวร้านโฆษณาและเทียนสูง
น้ำเงินชาละวันสิงห์เรียวสาม
สนับสนุนโดยบริษัทรอดเพชรจริงคอมพานีเช่า
แต่ควบคุมทีมงานโดยหลวงพ่อสวัยนะพ่อ
โอ้โห
นายกบุญมีไปไหนเนี่ย
เขาโอน
แล้วเขาโอนแล้ว
นายกบุญมีขอให้ผมทีมเด็กพอแล้วตอนนี้
โอนกรรมสิทธิ์ให้หลวงพ่อสวัย
แล้วก็อย่าลืมว่าเรือยาวใหญ่ขึ้นไปเลยครับ เรือยาวใหญ่ครับ
ถ้าเกิดเรื่องกันที่เป็นผู้หญิงผมจะหอมแก้มสักที
ขอบคุณมาก
ดูแลพวกผมเป็นอย่างดี
เป็นไม่ได้ครับทีมงานขอเบอร์สามอีกนิดนึง
สิงห์ลำนางเคยยื่นขี่ชาละวันสาม
ไอหมาบ้าชุดนี้เคยขี่ ชาละวันสามมาแล้วหลายสนาม แต่วันนี้สิงห์ลำนางครับ มาขี่เรือตัวเองกับสีฟ้า
พ่อ
ครับ
ขออนุญาตเรื่อง
ทะเลาะกันเยอะไปแล้ว
เบอร์อะไรนะ
เบอร์สาม
ที่เอาลงเลย หูผมไม่แตกแล้ว มันหูมันดับไปแล้ว มันไม่ได้ยินเสียงตัวเองมันขอไปตัวเองเพิ่ม
ขอขอไปเบอร์สามเดินชาละวันสิงห์โอสามประเทศไทย จาก ไผ่ขวางในเขตวัดดานครับหลวงพ่อวิจักรกันธรรมหลวงพ่ออ่อน ซึ่งมรณภาพสรีระไม่เน่าเปื่อย แม่ผู้เดินนั้นเคยได้ไปเห็นได้ด้วยครับ
ก็ถือว่าทีมงานสิงห์ลำนางชุดนี้สอทอขวัญ
ไม่เคยได้เห็นหลวงพ่อ ไปเปลี่ยนจีวรหลวงพ่อเนี่ยก็ไปเกือบทุกปีกับไปหาวิโรจน์
เป็นไงคุณลุ้นคู่นี้
สิงห์ลำนางไม่ธรรมดามีมายุคนี้
เป็นไง
ไปถ่ายละครสร้างเรือมาแล้วหนึ่งลำนะครับ
โอ้
รวบรวมเงิน พี่น้องชาวลำนาง โดยรวมเงินได้แล้วสร้างเรือมาหนึ่งลำก็คือสิงห์ลำนางลำกาบเหลือง ขอไปกาบเหลืองไม่รู้ว่าสีเนื้อไม้
ใช่
แต่มาดูลำนี้เป็นลำแรก
เป็นไง